สบายดีทุกคนสบายดีรอบสอง พบกันคือเก่าพี่น้องยังมาทันได้เมื่อสองน้องพายุ ยังพอฮะกำลังสิขึ้นมานี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วยังบ่ทันได้เคลื่อนศพอยู่ เฮาก็ถ้าเคลื่อนศพเขาจะเอาเสียลงป่าเฮาก็สิได้กลับ พักกันบ่ทันได้หด คนก็บ่ได้หลายหาได้ดอกพี่น้องเอ้ย คนก็พอปานนั้น มีครัวแล้วก็เมื่อบ่ได้ไผก็เดะ ยังถ้าเคลื่อนศพเคลื่อนสิบ ถ้าเมื่อกับแม่ตา มีใหญ่มาอยู่บ้านห้วยขะยองหลายคนก็ถามว่าอยู่บ้านใหญ่บ้านห้วยขะยอง มีใหญ่เพิ่น มีใหญ่พ่อมี มื้อนี้ก็ลมลมวุ่นวุ่นอีหลีหลอนี่ ลมหนาว แจกวันจันทร์ แจกวันจันทร์พี่น้อง คนก็บ่ได้หลายหาได้ดอกพี่น้องเขาเจ้าก็เมื่อนำเวียกไผเวียกมันแต่ ไผก็เวียกไผเวียกมันโอ้ยาพ่อเฮาก็มา ยาพ่อเพิ่นเฮาก็ มา อือ
ตอนได้
<laughs> พ่อยาคูเพิ่นเฮาก็มา
เปลี่ยนเปลี่ยนเนาะ
ลมลม ลมกว่าเมื่อวานนี่ ลมโพดลมโพ ผู้บวชนำนะฮะก็มา ลูกหลาน เออเขาจะใส่รถไถบ่ เขาจะเอาใส่รถไถ ก็เดี๋ยวรถเจ้าของศพบ่หรือว่าแนวใด นั่นรถแก่น้ำแก่น้ำลงป่า ยาคูกำลังมา ปาด ยาคู ยาคูผัดลาย ยาคูผัดลาย กำลังสิเคลื่อนศพพี่น้อง พระก็หลายองค์แม่ชีก็บ่ได้หลายปานใด ทางลงก็สิแคบๆเนี่ยเนาะ <laughs> กำลังเคลื่อน เคลื่อนศพ ลงป่า
อ่ะหลายคนลูกหลานเอ้ยมามาซอยกัน เออคนละไม้ละมือเนาะเออ อ่ะแพ้แพ้แพ้ แพ้ลูกแพ้หลานเนาะแพ้แก้วแพ้เจอเออ หลายคนหลายจับพี่น้องเออ นะคนละไม้ละมือแพ้เด้อลูกหลานเด้อ เออแก้วเจอเนาะลูกหลานเนาะ เออ
เคลื่อนศพ ลงป่าช้าเขาจะไปเผาป่าช้าเขาจะบ่เผาซุมสี่ซุมห้า ไปตายอยู่ไสก็เผาอยู่ป่าช้า
ต้มนะต้มแล้วนี่
เอาขึ้นไปสะอาดอยู่พุ่นแล้วเถิงเว้ย ได้หิวยืนให้เขาเจ้านี่บ่เอ้า
อะไรยังไง
มันยัง <laughs>
กินหลดบ่
อ้าวอันหมานี่ก็ดิโอ้ย <laughs> อ้าว เอา เอายืน ยืนให้เขาเจ้าบ่ได้บ่เดี๋ยวเจ้าก็ขึ้นไปหั่นน่ะ ไปโลดฮะ ไปไปทางไฟทางมันเดินไม่เฒ่าเอ้ย เป็นสวรรค์สันพระพู้นแหละ แล้วก็เบิดเวรเบิดกรรมแล้วเนี่ยเฒ่าผู้เฒ่า อืม <laughs> เด้น่ะเราขึ้นไปเลย ขณะเอาน้ำต้มน้ำมะขามล้าง เคยไผเคยมันเนาะ ต้มน้ำร้อนๆน้ำมะขามล้างเฮือนซาน เวลาเอาอันลงศพลง ป่า ไปทางไผทางมัน ต่างคนต่างไปเด้อไม่เฒ่าเอ้ย เกิดมาห่างมันมีพู้นแหละ ไป อืม <laughs> โก้นะ <laughs> มันจะสิออกภาษา ไกลเติบไปนี่ เขาก็สิบ่ได้ไปส่งเขาส่งเท่านี้แหละ จะไปเลาะตลาดแม่ตาชวนไปเลาะตลาด โอเคค่ะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อยู่ดีมีแฮงมาทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดี คนก็บ่หลายปานใดดอกลาวก็ดี หากเนี่ยพออยู่ทางออกอยู่ไทยเขาเจ้าก็มา มาอันร่วม